ค่ะนะแม่พานะคะมาถึง พัทยาเรียบร้อยนะคะ ก็ มีกล้วยนะคะ แล้วก็มันแก้วนะคะ มาให้หมูอู มาให้นะ คุณแม่แตงโมแม่โมจ้าขอบคุณค่ะก่อนค่ะแม่โมขอบคุณค่ะ ค่ะ อี ไอทอนไอเลยหนูไอทอบุกละ เอนะก็มีกล้วยมีมันแก้วนะคะ มาฝากคุณแม่แตงโมสายโยกด้วยนะคะ แม่พาพ่อพจน์ก็กราบขอบพระคุณนะคะในน้ำใจนะคะ คุณแม่ FC นะคะ ทุกท่านนะคะ ที่แวะเมตตานะคะป้อนผลไม้นะคะ ให้กับหมูอ้วนนะคะ ก็เลยนะคะทำให้แม่พานะก็มีคะแนนนะคะ ซื้อ กล้วยนะคะ มาให้ คุณแม่แตงโมนะสำหรับมันแก้วก็กราบขอบพระคุณคุณแม่พรมณีนะคะ มันแก้วก็ได้นะคะความเมตตาจากคุณแม่พรมณีนะคะกล้วยก็ได้ความเมตตาจากคุณแม่ FC หลายๆท่านเลยนะคะ ที่เมตตานะคะป้อนผลไม้หมูอ้วนนะคะ ก็แม่พาก็แบ่งคะแนนนะคะ ซื้อกล้วยมาให้คุณแม่แตงโมนะคะ แม่พาก็กราบขอบพระคุณนะคะ คุณพ่อคุณแม่ FC นะคะ ทุกๆท่านเลยนะคะ ไอ้ทอนไอตื่นเลยหนูไอ้มันแก้วตื่นมุยตุง เปรียดตื่นเบื่อตุงไปตุงกับบืน
อาจารย์กินเลยละ
ขอบคุณค่ะคุณแม่แม่อีกครั้งก่อนเลย
เรียนด้วย
ขอบคุณค่ะอี ไอ้เปรียดทอนไอตื่นมุยตุงซะกิบก็ละ ขาก็ยังบวมนะคะ แม่แม่จ๋าขาก็ยังบวมนะคะ อีอร่อยไหมคะ คุณแม่แตงโม บ้านนะบ้านคอนนะคะแม่แตงโมของเรานะคะก็มีสร้างเองนะคะ คุณแม่จ๋าสร้างเองนะอู้หน้าฝนพายุมานะคะ จะรอดหรือเปล่าเนาะนะคะบ้านพ่อคอนนะคะ แม่แตงโมของเรา นี่นะคะ ก็อยู่แบบ ธรรมชาติเลยนะคะ แบบบ้านๆนะคะ เดี๋ยวค่อยกินไปเรื่อยๆนะคุณแม่แตงโม เดี๋ยวค่อยกินไปเรื่อยๆเลย อุ้ยตัวใหญ่ตัวดำเมี่ยมเลยนะคะ คุณแม่แตงโมของเรา สายโยกเหมือนเดิมนะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆคะแนนนะคะ คุณแม่จ๋ากราบขอบพระคุณทุกๆคะแนนนะคะ ที่เมตตานะคะคุณแม่แตงโมนะคะ แล้วก็หมูอ้วนนะคะ ตลอดเรื่อยมานะคะ นะคะหลังน้องยังบวมนะคะ ยังบวมอยู่นะคะ
ง่วงเลย
ไอ้ดงอาเนาะเหมือนมันยังบวมเฮ้ยไอ้ แม่เปลกเลยดิเออ เดี๋ยวกินเรื่อยไปเรื่อยๆเนาะคุณแม่แตงโมยังอีกเยอะเลย ขาน้องก็ยังบวมนะขาหลังด้านขวาของน้องนะก็ยังบวมนะคะ
ไม่ได้ซีเรียสเรื่อง
<laughs> ควานนะคะที่นะคะดูแลแม่แตงโมของเรานะคะ
เจไปไหนเนี่ยเจนี่
นี่เดี๋ยวกินไปเรื่อยๆค่ะคุณแม่แตงโมไม่มีหมูอ้วนแย่งหนูเด้อแม่โมหนูไม่ต้องรีบก็ได้ โอ้ยสายโยกของเทอีกแล้วนะคุณแม่แตงโม
โมสายโยก
<laughs> เฮ้ย โอ้ยจะจำพ่อพจน์ได้หรือเปล่าล่ะคุณแม่แตงโมของเรา <laughs> เดี๋ยวต้องมาหาบ่อยๆใช่ไหมแม่โมฮะจะได้ไม่ลืมพ่อพจน์
งั้นลืมเลย
<laughs> พอโพสมาถึงแรกๆโอ้ไม่กล้าเข้าเลยพ่อพจน์ของเราอุ้ยไม่กล้าเข้าคุณแม่แตงโม <laughs> เอ้ย ใหญ่แล้วก็หนาเนาะตาเทพ
ใหญ่หนาสูง
เอ๋นะพ่อควานนะแม่โมของเรา <laughs> เลี้ยงแม่โมไปว่าเก่งสุดยอดนะเลี้ยงดีมากๆเลยนะคะแม่จ๋าดูหุยแม่โมอ้วนท้วนสมบูรณ์ตัวใหญ่แบบ แม่พาพพดมายังตกใจนะแม่จ๋าใหญ่แบบอู้ ใหญ่ขึ้นเยอะนะคุณแม่แตงโมของเรา สายโยกเหมือนเดิม <laughs> สายโยกเหมือนเดิมเลยนะคุณแม่แตงโม เดี๋ยวเอาไว้กินพรุ่งนี้ด้วยเนาะแม่โมเนาะ นี่นะแม่พาก็ขออนุญาตนะลงไลฟ์ลงคลิปนะแค่นี้นะคะแม่จ๋าแม่พาพ่อโพดนะมูอ้วนมงคลชัยพี่อาร์มแม่โมก็กราบขอบพระคุณ คุณแม่ FC ทุกท่านนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ